ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิง พุดตาน วงศ์ตรีรัตนชัย รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ให้การต้อนรับ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ จิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา องคมนตรี ในโอกาสที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ร่วมกับคณะกรรมการดำเนินงาน เอส เอส สองพันยี่สิบสาม จัดแสดงผลงานด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีอาจารย์แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงาน และมีการจัดแสดงนิทรรศการ ศูนย์วิเคราะห์สุขภาพ การนอนหลับ ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการนอนหลับ ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการนอน และบูธมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก ระหว่างวันที่ สองถึงแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ กรุงเทพมหานคร ภาพข่าว กลุ่มงานสื่อสารองค์กร งานประชาสัมพันธ์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร วริศราทินา รายงาน